สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Vibes Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้คุยกันด้วยหัวใจ แบบไม่ต้องพยายามเข้มแข็งตลอดเวลา วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งคุยเรื่องหนึ่ง เรื่องของคนที่ไม่ค่อยพูดถึงตัวเองเท่าไหร่ แต่กลับเป็นคนที่แบกทุกอย่างไว้มากที่สุดในบ้าน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงลูกคนโต ลูกคนโตที่ใครๆก็บอกว่าเก่งที่สุด อดทนที่สุด เข้มแข็งที่สุด แต่ในใจอาจจะเป็นคนที่เหนื่อยที่สุด โดยไม่มีใครรู้เลย ลองนึกย้อนกลับไปตอนเด็กๆสิครับ คุณจำได้ไหมว่าคำชมแรกๆที่คุณได้รับจากพ่อแม่คืออะไร เก่งมากเลยลูก ดูแลน้องด้วยนะ อย่าร้องสิ ลูกต้องเป็นตัวอย่างให้น้องดู ฟังดูเป็นคำพูดปกติใช่ไหมครับ แต่สำหรับเด็กเล็กๆ คนหนึ่ง มันคือข้อความที่ฝังเข้าไปในใจ เป็นเหมือนคำสั่งล่องหนที่บอกว่า ถ้าอยากให้พ่อแม่รัก ต้องเข้มแข็ง ต้องดูแล ต้องทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่นั้นมา การเข้มแข็งก็กลายเป็นหน้ากากที่ลูกคนโตใส่ไว้ทุกวัน ไม่ใช่เพราะอยากอวดเก่ง แต่เพราะกลัวว่าถ้าเผลออ่อนแอสักนิด จะไม่มีใครพึ่งได้ นักจิตวิทยาชื่ออัลเฟรด แอดเลอร์เคยพูดไว้ในทฤษฎี Birth Order Theory ว่า ลูกคนโตมักเติบโตด้วยบทบาทผู้ดูแลหรือ caretaker role เขาโตมาในช่วงที่พ่อแม่ยังไม่ชินกับการเป็นพ่อแม่ จึงถูกคาดหวังสูงกว่า และต้องรับผิดชอบมากกว่าลูกคนอื่นในบ้าน ลองคิดดูนะครับ ตอนที่คุณอายุ 10 ขวบ คุณอาจจะต้องตื่นเช้า ปลุกน้องไปโรงเรียน ต้องช่วยล้างจาน ช่วยแม่ดูแลบ้าน ทั้งที่อายุเท่านั้น มันควรเป็นวัยที่ได้วิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างไร้กังวล มันเลยไม่แปลกเลยครับ ถ้าในวัยผู้ใหญ่ คุณจะกลายเป็นคนที่รู้สึกผิดทุกครั้งที่อยากพัก เหมือนสมองมันถูกโปรแกรมให้ต้องทำ ต้องดูแล ต้องควบคุม คุณสังเกตไหมครับว่า ลูกคนโตมักเป็นพนักงานที่เจ้านายรัก เพราะทำงานดี มีวินัย ไม่เคยบ่น ไม่เคยปฏิเสธงาน แต่ในอีกด้านหนึ่ง พวกเขาจะมักเป็นคนที่หมดไฟเร็วมาก เพราะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดจนลืมดูแลตัวเอง เคยไหมครับที่คนอื่นบอกว่า เหนื่อยก็พักสิ แต่ในหัวคุณกลับมีเสียงตอบทันทีว่า ไม่ได้หรอก ถ้าฉันไม่ทำใครจะทำ ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันคือสัญญาณของความเหนื่อยสะสม เหนื่อยจากการพยายามเป็นที่พึ่งให้ทุกคน เหนื่อยจากการต้องแสดงออกว่าโอเคเสมอ แม้ในวันที่หัวใจแทบจะล้มลงอยู่แล้ว ลูกคนโตมักรักด้วยความรับผิดชอบครับ เขาจะดูแลคนรักเหมือนดูแลน้อง ทำทุกอย่างให้ แต่ลืมถามว่าตัวเองต้องการอะไร ในความสัมพันธ์แบบนี้มันเลยไม่เท่ากัน อีกฝ่ายอาจจะรู้สึกว่าถูกควบคุม แต่ลูกคนโตกลับรู้สึกว่า ฉันก็แค่พยายามทำให้ดีที่สุดไง นั่นแหละครับ คือความเหนื่อยที่ไม่มีชื่อ มันไม่ใช่ความผิดของใครเลย แต่คือผลจากบทบาทที่เราเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ลูกคนโตมีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะ burnout และ anxiety disorder ได้ง่าย เพราะพวกเขาคุ้นชินกับการควบคุมทุกอย่าง จนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังสูญเสียพลังไปมากแค่ไหน มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า คนที่รับบทผู้นำหรือผู้ดูแลในครอบครัวตั้งแต่เด็ก มีระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด สูงกว่าคนทั่วไปถึง 27%และเมื่ออยู่ในสภาวะนี้นานๆ สมองจะเริ่มเชื่อว่าความเครียดเท่ากับความปกติ จนวันหนึ่ง ถ้าไม่มีเรื่องให้กังวล คุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตว่างเปล่า เพราะสมองชินกับการต้องจัดการอะไรบางอย่างตลอดเวลา ลูกคนโตส่วนใหญ่เก่งเรื่องการดูแลคนอื่น แต่ไม่ค่อยถนัดการให้คนอื่นดูแลตัวเอง เพราะกลัวจะเป็นภาระ กลัวจะเสียภาพลักษณ์ของคนเข้มแข็ง แต่ผมอยากบอกคุณว่า การยอมให้ตัวเองอ่อนแอ ไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่าลงเลยนะ ตรงกันข้าม มันคือการเติบโตในแบบที่ลึกที่สุด เพราะความเข้มแข็งจริง ๆ ไม่ใช่การไม่เคยร้องไห้ แต่มันคือการกล้าที่จะยอมรับว่า ฉันก็มีวันที่ไม่ไหว ฝึกพูดคำว่า ไม่ โดยไม่รู้สึกผิด เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็น หรือขอเวลาให้ตัวเอง จำไว้นะครับ การปฏิเสธไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่ง แต่มันคือการรู้ลิมิตตัวเอง ให้รางวัลกับตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครชม ไม่ต้องรอให้ใครบอกว่าทำดีแล้ว เพราะบางครั้งคำชมนั้นอาจจะไม่มีวันมาถึง พูดความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจ ลูกคนโตชอบเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว แต่ยิ่งเก็บไว้นาน ความเครียดมันจะยิ่งหนาแน่น ลองเปิดใจพูดบ้าง ถึงแม้จะไม่ชิน แต่คุณจะรู้สึกเบาขึ้นมาก ยกภาระบางอย่างออกจากไหล่ตัวเอง ไม่ต้องเป็นฮีโร่ทุกวันก็ได้นะครับ บางครั้งการให้คนอื่นได้มีโอกาสรับผิดชอบเอง ก็เป็นการเติบโตของเขาเช่นกัน ลูกคนโตไม่จำเป็นต้องแบกโลกไว้คนเดียวครับ คุณไม่ต้องเป็นที่พึ่งให้ทุกคนตลอดเวลา เพราะบางครั้ง การพักก็คือการดูแลที่ดีที่สุดแล้ว อย่าลืมนะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อย คุณมีสิทธิ์ที่จะร้องไห้ และคุณมีสิทธิ์ที่จะขอให้ใครสักคน กอดโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย วันนี้ผมอยากฝากคำนี้ไว้กับลูกคนโตทุกคนครับ ว่าการเข้มแข็งไม่ใช่หน้าที่ แต่มันคือทางเลือก และคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกพักเมื่อไหร่ก็ได้ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบตอนนะครับ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าตรงกับใจ หรืออยากส่งต่อให้ใครที่เป็นลูกคนโตเหมือนกัน อย่าลืมแชร์ต่อไปนะครับ เพราะบางทีคำว่า เธอไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้ อาจเป็นสิ่งที่ใครบางคนรอฟังมานานมากแล้ว แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวจากใจใน Happy Vibes Podcast เติมพลังบวกให้ทุกวันของคุณครับ